หมู่บ้านมดตะนอย ที่นี่ไม่ได้มีแค่ทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงาม แต่ยังเป็นห้องเรียนธรรมชาติขนาดใหญ่ หมู่บ้านมดตะนอย ตั้งอยู่ที่ตำบลเกาะลิบง อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง เป็นหมู่บ้านที่ธรรมชาติอย่างอุดมสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งในภาคใต้ และเต็มไปด้วยเสน่ห์ของวิถีชีวิตที่ผูกพันกับทะเล ลองนั่งเรือออกไปชมป่าชายเลนกว่า สามพันห้าร้อย ไร่ที่ล้อมรอบหมู่บ้าน ที่นี่มีทั้งหญ้าทะเลที่ขึ้นเองตามธรรมชาติ และมีการปลูกเสริมเพื่ออนุรักษ์ไว้ ให้สัตว์ทะเลได้ใช้เป็นแหล่งอาหารและที่อยู่อาศัย อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ห้ามพลาดคือสันหลังมังกรเผือกที่โผล่พ้นน้ำในบางช่วง เป็นเหมือนถนนกลางทะเลที่สวยจนต้องหยุดหายใจ อีกหนึ่งกิจกรรมที่โดดเด่นและสร้างแรงบันดาลใจสุดๆ คือการเก็บขยะตามแหล่งท่องเที่ยว อย่างสันหลังมังกร โดยใช้อวนเก่าแทนถุงขยะพลาสติก เป็นไอเดียดีๆ ที่ลดขยะและใช้ทรัพยากรอย่างชาญฉลาด ชมความงามของท้องทะเล ชมวิถีชีวิตชาวประมง ตั้งแต่จับปลามาจนถึงคัดเลือกสัตว์ต่างๆ และส่งขาย ที่นี่ทุกลมหายใจยังเชื่อมโยงกับทะเลอย่างลึกซึ้ง นั่งเรือไปชมนกนานาชนิดที่เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าสภาพแวดล้อมบ้านมดตะนอยแห่งนี้ยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่มาก เรื่องสิ่งแวดล้อมที่นี่ก็จริงจังมาก มีการเพาะพันธุ์และกิจกรรมปลูกต้นโกงกาง เพิ่มพื้นที่สีเขียว และช่วยป้องกันการกัดเซาะชายฝั่ง ปูที่นี่จับได้ทั้งปี เพราะไม่ได้แค่จับแต่ยังคงอนุรักษ์อีกด้วย เพราะที่นี่มีธนาคารปูสำหรับการเรียนรู้วงจรชีวิตสัตว์ทะเล และปล่อยเพื่อให้มีปูกินตลอดทั้งปี และมีโครงการบ้านปลาที่สร้างที่อยู่อาศัยให้ปลาช่วยฟื้นฟูระบบนิเวศให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น รวมถึงการปลูกสาหร่ายพวงองุ่นที่ส่งขายและนำมาเป็นวัตถุดิบในเมนูอาหารพื้นบ้านด้วย พูดถึงอาหารบอกเลยว่าฟินทุกมื้อ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเช้าที่เรียบง่ายอย่างข้าวเหนียวปลาเค็ม ขนมตาหยาบ และกาแฟในยามเช้า รวมถึงอาหารพื้นบ้านที่ปรุงด้วยวัตถุดิบท้องถิ่นแท้ๆ หมู่บ้านนี้ยังมีอีกหลายกลุ่มอาชีพทั้งทำน้ำปลา ทำปลาเค็ม เครื่องแกงตำมือ และยังมีของหายากอย่างแป้งเท้ายายม่อมอีกด้วย ชมกาแฟคั่วมือแบบโบราณที่นี่เขาใส่น้ำตาลลงไปตอนคั่วด้วยนะ กลิ่นหอมมากๆ หมู่บ้านนี้มีการจัดการขยะที่ดี ขยะที่เก็บมาจะถูกนำกลับมาจัดการอย่างเป็นระบบที่ธนาคารขยะ บางชิ้นถูกนำมาแปลงโฉมเป็นของใช้ เช่น กระเป๋าจากอวน ซึ่งมีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้ทำอีกด้วยนะ หรือหมอนที่ยัดไส้ด้วยหลอดพลาสติกแก้ปวดเมื่อยได้อย่างเหลือเชื่อ รวมถึงอื่นๆอีกมากมาย หากอยากสัมผัสวิถีชีวิตแบบช้าๆ ลองนั่งซาเล้งชมหมู่บ้าน และจะหลงรักมากขึ้นทุกนาที และถ้าใครชอบกิจกรรมแนวหัตถกรรม ต้องลองชมและหัดทำขนมพื้นบ้าน รสชาติเก่า แต่ยังเก่าทุกคำ เรามาเดินเล่นที่สันหลังมังกรอีกครั้ง ก็จะเห็นความงามที่เปลี่ยนไปตามกาลเวลา ยามเย็นชมแสงเย็น เห็นเด็กๆ วิ่งเล่นอย่างอิสระ และมีกิจกรรมต่างๆ ที่อาจไม่ได้พบเห็นทั่วไปตามเมืองใหญ่ ชมวิวสวยๆ มองไปไกลสุดลูกหูลูกตา คือความสุขที่เรียบง่ายแต่แท้จริง
หมู่บ้านมดตะนอย เป็นชุมชนท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ตามแนวทาง BCG model ในภารกิจของสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดตรัง ด้วยชื่อและพิกัดอาจจะเล็กบนแผนที่ แต่ถ้าได้มาสัมผัส จะรู้เลยว่าธรรมชาติน้ำใจของคนที่นี่ยิ่งใหญ่มาก